ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้งาน Samsung ที วี SDK นะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า การทำงานหลักๆมันนะครับ มันจะประกอบด้วย สาม ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โฟลเดอร์ Scene นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Style Sheet นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟล์ ซี เอส เอส นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ ดอท เจ เอส นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ ดอท เอช ที เอ็ม แอล นะครับ นะ ตรงไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะเก็บพวกไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ครับ นะจะเป็นการป้อนข้อความหรือข้อมูลเข้าไปนะครับ ส่วน ซี เอส เอส ก็จะเป็นการตกแต่งข้อความหรือรูปภาพที่เราได้ทำได้ใส่เข้าไปใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ว่าจัดซ้ายขวากึ่งกลางอะไรเงี้ย เราก็จะมาใส่ใน ซี เอส เอส ครับ เนี่ยครับ ส่วนตัว เจ เอส นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไว้สั่งงานรีโมทนะครับ ว่าจะให้มันทำอะไรนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ switch key code นะครับ ฮะ ใน scene หนึ่ง เช่นถ้าเราต้องการสั่ง ต้องการสั่งงานให้เมื่ออยู่ที่ scene หนึ่งแล้วกดปุ่มขวา จะให้มันไปทำงานยังไง จะให้มันทำอะไรยังไง สมมติผมจะใส่ตรงนี้แล้วกัน ผมจะให้มันเมื่อเราเมื่อเรากดปุ่มขวานะครับ เราจะต้องใส่ใส่โค้ดแบบนี้นะครับ sf dot scene dot hide scene หนึ่ง เมื่อกดขวาให้มันซ่อน scene หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้มันโชว์ scene สอง แล้วก็โฟกัส scene สองนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าให้มันจะทำงานตัว Sumsung SDK ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานเป็น scene เป็น scene นะครับ scene หนึ่ง scene สองนะครับ ถ้า scene สามจะจะเพิ่ม scene นะครับ ก็เพิ่ม ก็เพิ่ม scene ตรงนี้นะครับ scene สองแล้วจะเพิ่ม scene ก็เพิ่มไป insert scene เข้าไปตรงนี้ครับ มันก็จะเพิ่มเป็น scene สาม scene สี่ scene ห้า แล้วแต่เราเลยครับ พอเราเพิ่มไปปุ๊บ สมมติผมเพิ่ม scene สาม สังเกตดูนะครับว่าตรง เอช ที เอ็ม แอล มันก็จะมี scene สาม ตรง scene สาม dot เจ เอส ก็จะมี scene สาม นะครับ ตรง style sheet dot ซี เอส ตรงนี้ก็จะเป็น scene สาม เหมือนกันนะครับ ก็เมื่อเราจะควบคุม ตอนนี้เราจะทำงานอยู่ที่ scene หนึ่งนะครับ scene หนึ่ง dot เจ เอส นะครับ ตอนนี้เราจะเขียนคำสั่งให้มันกดปุ่มขวา แล้วให้ไปที่ scene ซ่อน scene หนึ่ง แล้วให้ไปที่ scene สองนะครับ โชว์ scene สอง โฟกัส scene สองนะครับ อ่ะ เรามาดูผลรันกันนะครับ กด play นี่นะครับ อันนี้เป็น scene หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น scene หนึ่งอ่า ตอนนี้ผมเขียนโค้ดไว้ว่าถ้าผมกดปุ่มขวานะครับ ปุ่มนี้นะครับ ให้มันโชว์ scene สองและโฟกัส scene สองนะครับ ก็ลองกดปุ๊บ อ่า เนี่ยครับ มันก็จะโชว์ scene สองและโฟกัส scene สองโดยที่ซ่อน scene หนึ่งไปนะครับ อ่า แล้วในกรณีที่เราจะทำในกรณีที่เราจะให้มันกดซ้ายกลับไปให้เป็น scene หนึ่งเราก็ต้องมาเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ scene หนึ่งเนี่ย เราเขียนแบบนี้ครับ เขียนตรงใต้คำว่า case sf key left นะครับ เราจะเขียนเป็น sf scene hide scene สองนะครับ เพราะเราจะให้มัน ให้มันซ่อน scene สองนะครับ แล้วมันก็โชว์ scene หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าผม run ดูครับ ตอนนี้ผมปิดนี่ก่อน เวลาปิดกดปุ่ม power นะ ปิดครับ แล้วเวลา run เอาไหมเราก็ run ใหม่ปึ๊บปึ๊บ อ่า ตอนนี้เป็น scene หนึ่งนะครับ คลิกขวาเป็น scene สองใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมใส่ใส่ข้อมูลไว้ที่ scene สอง dot js ว่าให้มันซ่อน scene สองแล้วก็ให้มันโชว์ scene หนึ่งแล้วก็โฟกัส scene หนึ่งนะครับ ดูผมตอนที่ผมกดปุ่มซ้ายนะครับปุ๊บ มันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ โดยการซ่อน scene สองไว้แล้วก็โชว์ scene หนึ่งครับ แล้วก็โฟกัส scene หนึ่งนะครับ เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรยากนะครับฮะถ้าเราจะเล่นลูกเล่นมันเราก็ใส่เพิ่มเป็น key up key down นะครับ ได้เลยว่าจะให้มันทำงานยังไงนะครับ ส่วนเดี๋ยวเรื่องโค้ดว่าการการใส่โค้ดอะไรว่ามันสั่งการยังไง เดี๋ยวผมจะทำเป็นเทคอีกทำเป็นเทคใส่ไว้ใน Notepad แล้วเดี๋ยวจะจะอัพไว้ตรงหน้า Facebook นะครับ แล้วก็ลองเอาโค้ดไปดูได้เลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ